One emergency to the Ranger.
ใช่ปะ โทคุโซเซไตเดกาเรนเจอร์นะครับถ้าเป็นชื่อไทยก็ขบวนการมือปราบผู้พิทักษ์ เดกะเรนเจอร์ ก็เรื่องย่อตอนที่หนึ่งมันจะให้เราไปเจอกับพระเอกของเราที่ชื่อว่าบันบัน อันนี้เขาก็เป็นตำรวจอยู่ SPD อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเขายังไม่ได้อยู่ที่โลกในตอนแรกนะเหมือนถูกย้ายมาที่สาขาโลก แค่ในเรื่องตอนนั้นก็รู้สึกว่าไอ้เชี่ยเท่ว่ะแม่งมีแบบตำรวจอยู่ดาวอื่นด้วยเหรอวะเนี่ยปกติพวกเดกาเรนเจอร์จะต้องสู้กับอาชญากรที่เป็นมนุษย์ต่างดาวเขาก็จะเรียกว่า Alienizer เราชอบ mood tone มันคือเป็นตำรวจไล่จับผู้ร้ายอะไรอย่างเงี้ยผมว่าชอบเดกาเบรกที่สุดแล้วในเรื่องอะแต่ว่าไม่ใช่ในตอนแรกเพราะว่าอย่างที่คอมเมนต์เขาบอกว่าตอนแรกๆอะไอ้เจ้าตัวละครของเดกาเบรกอะแม่งก็แอ๊กๆเงี้ยแหละฉันแบบเก่งสุดตาสีทองอะฝึกพิเศษมาอะไรของเขาอะแต่พออยู่ๆไปมันก็แบบเกิดการเรียนรู้มีพัฒนาการตัวละคร
ผมอยากรู้ว่าไอ้หัวหน้าหมามันเอาปากเข้าไปในหน้ากากยังไง
ไม่มีใครรู้เลย ไม่เคยมีใครรู้แม้แต่เจ้าตัวก็ไม่บอก
<laughs>
ปัจจุบันก็ยังไม่มีคำอธิบายนะมีหนังครบรอบ10ปี20ปีออกมากี่รอบอ่ะก็ไม่มีใครให้คำตอบเราได้ว่าจมูกเดกามาสเตอร์มันไปอยู่ไหนเวลาแปลงร่างอ่ะ